คุณหมอพร้อมออกตรวจโควิดแล้วจ้า คุณหมอพร้อมออกตรวจโควิดแล้วจ้าอันนี้ค่ะ เอาเอาป่ะ อ่ะถือมาถือไปพ่อนะ โอเคไป เอาคุณหมอมา หมอ คุณหมอมาค่ะ คุณหมอจะตรวจโควิดให้โกกิแล้วค่ะ จี <laughs> หมออบตประจำอำเภอเลิงนกทา ออกตรวจราษฎรในวันนี้ เอิบเอิบเอิบ เอา คุณหมอเครื่องไล่ขวางมา คุณหมอเครื่องไล่ขวางเขาขวางสิวะ มาคือนันแทนนักศึกษาแพทย์แท้ ฮัลโหล
นายจ๋าแพทย์ปีนึงกินอยู่สมบูรณ์
อีหลีแอนซุ่มมันเขาฝึกฝึกแฟนนะ
เกี่ยวกับว่า
กีโตสกีโตส กีโตส
ไม่เอาสมอง
ขอบคุณค่ะ อันเฮือนกับสีมนโอโรจะได้เรื่องนำทางเด้อเพราะว่าห้องอันซ่อมห้องน้ำไม่ก็เลย แต่มีการซ่อมแซมห้องน้ำพื้นเฮือนกับสีมนน้อยนะพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าไม่ต้องตกใจ
จู
โอ้
นี่แม่จุ๊บเลย
ก็กี่ปืนให้น้องเต้นหน่อยเร็ว
เวลา เอาไป อ่ะจุ๊บเหมียวจุ๊บ เหมือนน่ารักเลย
ขอบคุณชุดจากแฟนคลับบ้านหมู่บ้านสีเด้อ
ไม่ยังเหมือนคุณหมอจะนอนเว้นบ่
คือหมอจะน่าเว้นสีลงอู สีเอบอกเอาลอง
จะนอนจะเพี้ยนบ่
เราทำทานางดูจะนั่งไงอยู่บ่ พี่จะเต้นแล้วพี่พี่พี่โกกีใส่เพลงอยู่นี่ นั่นละ
คุณหมอตีนเสียด้วยนะ
คุณหมอตีนสิ้นด้วยนะคะ อีปีออกค่ะคุณหมอ
เอาคุณหมอจะมานอนฟังช่วงล่ำอย่างอยู่นี่
คุณหมอคือนั่นนิ่ง
มาเบิกราได้เหรอ
คือนั่นนิ่งแต่อยากมา
เอาอุปกรณ์คุณหมอถือไว้ด้วยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะใส่นี้ด้วยค่ะ
คุณหมอก็นอน โอ้
คุณแพทย์คุณตำรวจ คุณครู่ก็เป็นไปแล้วพี่น้อง เมื่อเป็นคุณหมอ ด็อกเตอร์คิด
ผู้ใดใจไปยังส่งชุดมากบ่
เดี๋ยวดับเพิ่มมันเป็น
แล้วเพิ่งมาอยู่ดิ
เอา
เอา
ก็กินไปมาให้น้องหน่อยลูก
นี่ใจล่ะ
อยู่ในห้อง
ท่านเบิร์ดมันบ่
เขาล่มไปใส่นี่ เอาพัดลมไปใส่เบิร์ดนี่
คุณแม่
อ้าวบ้านเบิดดิ หืมยังยัง
เอาให้แต่ร้อง
เอาสิ
เขาเรียกว่า
ถามแต่ว่าเอามาเอามาเอาคนหนึ่งเอาสองมันก็แม่นอยู่หรอวะ จ้าจ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงชัยอันนี้ไม่ได้ใส่กระดุมตัวนี้ลูก
ถ้าอาบน้ำแล้วเลย
คุณหมอ โอ้ สิไปแจ้งกรมอนามัยพี่น้อง ว่า เจ้าหน้าที่เอามาพักเที่ยง กินยังไงก็ดีอสมพักเที่ยงพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ตรวจโควิดหลายก็เลยมานอน เอาแห้ง เจ้าหน้าที่รัฐมาหน่อยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ กางเกงในก็ไม่ใส่จะไปยั่วผู้ชายที่ไหนคะ โอ้ย เอาตีนสีน้ำเนี่ยอีเมียตีนสีน้ำเนี่ยค่ะ ค่ะ โอ้ยอย่าเปิด มันโป๊เปื่อย พยาบาลพักเที่ยงจ้ะ อย่าโป๊จ้ะ อย่าโป๊นะคะไม่โป๊นะคะลูก เอากินดีๆค่ะกินดีๆ เร็วมาหม่ำเร็ว โอ้ วันนี้เมนูทอด ข้าวผัดใส่ไข่ ไข่ตุ๋น
ไปตุน
ไข่ตุ๋นหมูสับ น้ำกี่โต๊ะก่อน ไม่เยอะนะลูกกินจะได้กินข้าวต่อ ก็กี่อาบ เอาเดี๋ยว โอเค พอแล้วนะคะ กินข้าวต่อนะคะ หนูกินน้ำกินไม่ได้ลูกพอละ
อันไป
เสียงไว้
ปากแห้งปะ กินอยู่หรออืมได้มันกิน
กินอยู่ด้วยเขาเมื่อกี้นี่ กินอยู่กินเจอยู่ มีเศษปากมานั่ง
สะอาดอยู่
โอเคค่ะ ไปกินข้าวกันดีกว่า ตาขาปากเลย อร่อยอร่อยนะแซ่บปะ
บ่เบิ่งดอก
กินเยอะๆกลับมาแม่จะได้เห็นว่าหนูตัวโตโต แม่ไปทำงาน เอาใส่มือใส่รถลูก โอ้ยสิงกระโปรงคุณนะสิงกระโปรงคุณนะ อามาอีกเร็ว อาอีกเร็ว ช่วยมัมช่วยมัมพร่มตังไปใส่บุญ
ไม่เอาไปใส่
ข้างหลังให้บ่ล่ะ
พอทุกคนหลังข้างล่างข้างล่างไปอยู่
คอนไว้มาไปประจักเข้ามา
คือไข่กันเนี่ย บอบอไม่เคยกล่าว
เห็นตัวเองทางบ้านยิ้มพนนนะครับบอยวสัน
ไม่เคยกล่าวมามากนะ
อามัมลูกมัม มัมพ่อป้อนไหม โอ้ยกินเอง จะกินเองจะกินเอง แซ่บไร มาจวดกันเถอะพี่จ๋าอย่ามัวชักช้าให้เสียเวลา ห้องน้ำมื้อนี้ใช้ได้ห้องเดียวได้พี่น้องเด้อ ลุยค่ะลุย โอเคเดี๋ยวปล่อยให้น้องกินก่อนนะพี่น้องเด้อฉันน่าก็สิเปลี่ยนสิพุทธแล้วกินอิ่มนี่แหละจ้า บ๊ายบาย ถ้าแต่บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเฮ้เฮ้ก่อนบ๊ายบายก่อน โอ้ยกำลังแสบ กำลังอร่อยกับข้าวผัดหมูตุ๋นไข่ตุ๋น
เจ็บปะ